ไอ้เหี้ยชักปาก ไอ้เหี้ยชักปากเลย โอ้โห เป้าจนชักปลัก ไอ้เชี่ยนี่ปั่นเพลินแล้วมันต้องโดนแล้วอย่างเงี้ย คิดว่าหนีทันไหมล่ะ คิดว่าหนีทันเปล่าฮะคิดว่าหนีทันเปล่า <laughs> ชักปลักเลย หวานเจี๊ยบละมั้งหลานเกกับไอหยอย หรือเปล่า ไม่รู้ไปดูกัน จะรอดหรือจะร่วงแต่เห็นออร่าแล้ว <coughs> ออร่าแหละเห็น รอยเท้า
<laughs> Yeah, boy.
ตดเงียบว่ะ อ้าวโดนเฉย <coughs> ตายแน่ใหญ่เฝ้า
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
<coughs> ตายแล้วจบแล้วลีออน <laughs> มันจบแล้วเพื่อน Camper <coughs> I am camper camping camping camper camping อย่าสปรินต์หนีอะครับน้องๆโอ้โห <coughs> ตายซะ
5 minutes later.
อืมตายซะ อะไรน้องลงมาไม่ได้เลยน้อง ได้เวลายิงจู ไอ้เหี้ยชักปาก ไอ้เหี้ยชักปากเลย อืม โอ้โห เป้าจนชักปลัก ไงวะ เองต้องเดินทั้งเกมอ่ะถึงจะไม่มีรอยเท้าอ่ะทำได้ปะล่ะ balance ปะเนี่ย อืม ปะ ฮือ เสียงไอ้หยอดแม่งโคตรปั่นเลย อืมอืม เหลืออยู่สองคนทำไงดีเนาะ เหลือสองคนทำไงดีเนาะ ไปมาสนุกเลยเดี๋ยวใช่ไหม สนุกเลยไปมาตุ๊บตับตุ๊บตับ อืม อืม ไปไหน ไปไหนน้องสาว ไปไหนหรอน้องสาว เช็ดเป็ดเอ้ย อืมวืด เข้าใจว่าวืดปะ เออวืดได้ตลอดนะ ไม้ตั้งเยอะแยะ สบายแล้วเซอร์อะ ไปทั้งวันยังได้ไม้เยอะแยะ อืม ไอ้เชี่ยนี่ปั่นเพลินแล้วมันต้องโดนแล้วอย่างเงี้ย คิดว่าหนีทันไหมล่ะหืม คิดว่าหนีทันเปล่าฮะคิดว่าหนีทันเปล่า <laughs> ชักปลักเลย ไม่พอใจถึงกับชักปลั๊กเลยแล้วมีโนวันแค่นั้นน้อง น้องเปิดประตูไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่มีกั้นประตูถ้าน้องเปิดประตูพี่ก็จะรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนของแมป เปิดเปล่า อืม เรียบร้อยนะอย่างเงี้ย เองจะรอดยังไงอะฮะ เองจะรอดยังไงเพื่อน เองจะรอดยังไงฮะโนวันอ่ะ มันจบแล้ว เคมันได้จบลงแล้วเข้าใจปะ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับทุกคนมาผมไวแค่ไหนอะดูนะ มาผมไวแค่ไหนอะทุกคนก็คิดเอาแล้วกันนะ โดนด่าแน่บอกเลยช็อตเนี้ย ด่าว่า easy เปียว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  GG GG Good boy Yeah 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 Have a good day. Have a good day. Have a good day นะครับ เซิร์ฟเวอร์